สวัสดีค่ะ เพชรพารวยค่ะมื้อนี้เพชรพารวยสิพามาตามตัวเลขปู่สายรุ้งวัดหนองข่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลขตัวเลขเพิ่นน่ะเข้าซุงวดเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้แอดได้มาเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะได้เป็นงวดแรก ได้มาจากทีมงานเนาะค่ะเนาะทีมงานเดียวกันสิพามาตามตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะเข้าซุงวดค่ะเข้าซุงวด เพิ่นก็ได้เลขบ่หลายหางเนาะค่ะเนาะได้เลขบ่หลายหาง ปู่สายรุ้งวัดหนองคล้าเนาะค่ะเนาะอยู่ศรีสะเกษค่ะ ผู้ที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นผู้ที่เพิ่นเคยถือเพิ่นติดตามเพิ่นสิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่าเลขของปู่สายรุ้งนี่เข้าตลอดค่ะ เข้าทุกงวด เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยที่สิได้หาตัวเลขให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทุกคน ต่อไปเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะ เลขเพิ่นเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ เลขมีบ่หลายหางค่ะ มีแค่สองหางเนาะค่ะเนาะเลขสามตัวกับเลขสองตัวเลขสามตัวก็หนึ่งหกศูนย์กับสามศูนย์เนาะค่ะเนาะหนึ่งหกศูนย์กับสามศูนย์ปู่สายรุ้งวัดหนองค้าเนาะค่ะปู่สายรุ้งวัดหนองค้าก็มาเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะเด้อเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะตัวเลขของปู่สายรุ้งวัดหนองค้าเนาะค่ะ ปู่สายรุ้งวัดหนองค้า ชอบกระจัดเด้อค่ะ ขัดกระพานเด้อค่ะ ชอบกระจัดขัดก็ผ่าน เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางหนึ่งหกศูนย์กับสามศูนย์เลขบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เข้าสุงวดของเพิ่นเด้อค่ะ เข้าสุงวดนี่เด้อค่ะ แคปไปเบิ่งเด้อค่ะ แคปไปเบิ่งคลิปนี้ก็มี มีสอง มีสองอย่างเนาะค่ะเนาะมีสองคลิป เอ่อ คลิปแม่ตะเคียนกับคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้จบเด้อค่ะ เบิ่งให้จบ แม่ตะเคียนก็อีกคลิปหนึ่งค่ะ ต่อจากคลิป เอ่อ ต่อจากนี่เลยเนาะค่ะ ต่อจากไอ้ปู่สายรุ้งเลยเนาะค่ะเนาะปูจะปู่สายรุ้งจบกะของแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะต่อกันเลยเด้อค่ะเด้อเบิ่งให้จบเด้อค่ะเด้อแม่ตะเคียนอยู่ศรีสะเกษคือกันค่ะ แม่ตะเคียนค่ะ ปู่สายรุ้งนี่ก็วัดหนองข่านี่ก็ศรีสะเกษเด้อค่ะ เฮาก็ไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าแม่ตะเคียนเพิ่นสิให้ตัวใด มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ ไปตามแม่ตะเคียนกันเลยเด้อค่ะ เด้อไปเลยค่ะ
แต่ก่อนอยู่บ้านพี่สะพี่ชายทีนี้พี่ชายไม่ได้บริบัติอะไรเขานะ
อ๋อไม่ได้บริบัติพัด
เออ เคยเอามาไว้นี่
ปีเอา
เอาน้องสาวเขานับถืออะไร
ทีนี้โกรธจัดโกรธมากเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
โกรธจัดไม่ได้มาถวายไม่ได้มาบอกก็โกรธจัด
ไม่ได้บอกกล่าวโกรธจัด
อ่า ก็เลยให้เลขเขียนเลขศูนย์สองให้
ศูนย์สองเนาะ
จ้า
นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
เมื่อกี้แม่ตะเคียนบ่ล่ะคะแม่ตะเคียนบ่เขียนให้
จ้าจ้า
แม่ตะเคียนเขียนให้
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนชื่อว่า
แม่ตะเคียนนะคะ
ไม่ได้ ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ชื่อเนาะค่ะไม่รู้
ไม่รู้นะว่าแม่ตะเคียนชื่ออะไร
เออไม่รู้
ชื่อ แต่เมื่อกี้เหมือนแกโกรธเนาะ
โกรธเขาโกรธโกรธมาก
โกรธมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่บอกไม่อะไรเขาทีนี้บอก บอกเขาให้เขาเขียนเลขให้ ค่ะ
มีสองมีสององค์เนาะค่ะเนาะ
แน่นะ ค่ะ
มีสององค์สองตนเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตะเคียนนี่อายุประมาณกี่ปีคะ
ไม่รู้อ่ะ
กี่ปีละคะที่มาเอาไว้เอาไว้ที่บ้านอ่ะ
กี่ปีแล้วสี่ห้าปีมั้ง
สี่ห้าปีแล้วเคยได้โชคได้ลาภบ้าง
ค่ะ อยู่นู่นหลายปีเลยอยู่บ้านพี่สะพี่ชาย
อ๋อตั้งแต่ อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เอาขึ้นมาสี่ห้าปีแล้ว
มามาอยู่ที่นั่นของแม่ชี
ค่ะ
สี่ห้าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภบ้างไหมคะเนี่ย
ฮะ
ได้โชคได้ลาภบ้างไหมคะ
ได้
ได้
ค่ะแต่ไม่ได้ไอ้นี่เขาไม่ได้ทำพิธีแบบนี้นะ
วันนี้บอกวันแรกครั้งแรกบอกค่ะ
เออครั้งแรกค่ะ
บวงสรวง
ค่ะ
บวงสรวงครั้งแรก
ค่ะวันนี้ก็บวงสรวงเปิดอะไรนะคะ
เออเปิดเปิดโชคเปิดลาภมั้งให้แม่ชีมาเปิดโชคเปิดลาภให้ค่ะ
ทำพิธีครั้งแรก
บวงสรวงเนาะ
ค่ะค่ะ
บวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ตะเคียนก็เขียนตัวเลขให้แล้วเด้อค่ะศูนย์สองค่ะศูนย์สอง
ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ
แม่
ตะเคียนค่ะ นี่เด้อค่ะ
โกรธยางแห้งยางคากเลยเด้เมื่อกี้เนี่ย
นี่เด้อค่ะ ตะเคียนค่ะ เพิ่นโกรธอย่างมาก โกรธอย่างแรงเหรอ เพิ่นเขียนให้ศูนย์สองเด้อค่ะ เพิ่นเขียนให้ศูนย์สอง เปิดพุ่มเนาะค่ะ เปิดพุ่มขอโชคขอลาภครั้งแรก นี่เด้อค่ะ ตะเคียนเขียนให้แล้วเด้อค่ะ ศูนย์สองค่ะ ศูนย์สอง แคปไปเบิ่งเด้อแค่แคปไปเบิ่งพิจารณาเด้อค่ะ นี่ค่ะ ศูนย์สองค่ะ
ยังไม่รู้เนาะว่าแม่ชื่ออะไร เพราะว่ายังไม่เคยมีพิธีบวงสรวง ยังไม่เคยมีร่างทรงมาทำพิธีเนาะ ค่ะ แต่วันนี้ก็ถือว่าอ่ามีพิธีบวงสรวงนะคะ เปิดภูมิเปิดโชคเปิดลาภนะคะ
เปิดบวงสรวงตอนนี้นะคะ
ที่บ้าน
รับมายังไม่เคยบวงสรวงให้
ไผ่บึงอำเภอไพบึง ศรีสะเกษนะคะ บ้านของพี่หนูนิดเด้อนะคะ
วันนี้บวงสรวงเปิดโชคลาภ
นี่เด้อค่ะ แม่ตะเคียนเขียนให้แล้วเด้อค่ะร่างทรงแม่ตะเคียน เพิ่นก็เขียนให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สองเด้อค่ะศูนย์สอง มักกะจัดค่ะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ต้นตะเคียน เพิ่นก็เอาขึ้นมาได้หลายปีแล้วเนาะค่ะสี่ห้าปีแล้วค่ะ เพิ่นก็ถูกเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ถูกอยู่ เพิ่นก็ได้เกือบทุกงวดอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่ศรีสะเกษเด้อค่ะอำเภอไพรบึงเด้อค่ะ บ้านไผ่บึงอำเภอไพรบึงเด้อ ชอบกะจัดเนาะค่ะ ชอบกะจัด เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง กดไลค์กดแชร์ให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเด้อค่ะเด้อ